เช็คคำตอบเมย์ ปทิดาเห็นด้วยไหมกับประโยคหนุ่มเดียวที่ดีคือหนุ่มกรรชัย เมย์เฟื่องอารมณ์หรือเมย์ ปทิดากำเนิดพลอยเปิดเผยถึงประโยคหนุ่มเดียวที่เป็นคนดีและคนรักคือหนุ่มกรรชัยบอกอย่าคาดหวังมากเพราะจะทำให้สามีกดดันก็คิดว่าไม่เขาก็บอกว่าอย่ามาอะไรเขาเลยอย่ามาคาดหวังอะไรเขาเลยนะคะเขาก็ไม่ได้ดีอะไรนักเท่าไหร่เขาก็แค่เป็นคนคนหนึ่งที่ถ่ายทอดหรือเป็นคนกลางให้ทุกคนก็ทำดีที่สุดในรูปแบบของเขาแสดงว่าเราก็ดูอยู่เหมือนกันเห็นคลิปนั้นคลิปเยอะไงเลยเห็นพอดีเห็นมีคลิปแต่จริงๆไม่ค่อยได้มีเวลาบอกตรงๆไม่ได้มีเวลาดูอะไรเลยค่ะเพราะว่าทำละครดูน้องยุ่งมากเลยไม่ค่อยมีเวลาก็ได้เห็นบ้างนิดหน่อยเขาเขินมากเวลาพูดคำนี้ออกมาไม่ค่อยเต็มปากน่าจะเป็นแบบนั้นหัวเราะถามว่ามองเป็นเรื่องขำๆไหมไม่รู้ขำไหมเห็นเขาขำกันใช่ไหมหรือยังไงเขาแซวกันใช่ไหมคะถามว่าเห็นด้วยไหมกับประโยคนั้นก็ยังไงล่ะคิดว่าเหมือนที่เขาพูดค่ะก็อย่าอะไรคือบางทีมันกดดันเนาะทำตรงนี้กดดันเยอะๆก็กดดันปล่อยไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ